ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSM99 Sport นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้นะครับก็ยังพอมีฟุตบอลให้ท่านลุ้นกันนะครับ หลายลีกหลายประเทศนะครับ เราจะเลือกมา สอง คู่นะครับ คู่แรกนะฮะ แฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอยูเนียนเบอร์ลินนะครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ เวลาการแข่งขันตีสองครึ่งนะครับ สนามโอลิมเปียสตาดิโอนเบอร์ลินนะครับ ราคาแฮร์ธ่าเบอร์ลินต่อปปนะครับ ผลงานพบกันทั้งสองทีมนะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินแพ้เบอร์ลิน หนึ่งสอง นะครับ เบอร์ลินชนะแฮร์ธ่าอูนิโอนเบอร์ลินแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน หนึ่งสอง นะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินเสมออูนิโอนเบอร์ลิน สองสอง นะครับอูนิโอนเบอร์ลินแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะอูนิโอนเบอร์ลิน สี่ศูนย์ นะครับ สภาพทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะฮะเจ้าบ้านนะครับของเทรนเนอร์บูโน่อาเบเดียนะครับยังหมดสิทธิ์ใช้งานจอร์แดนโตนูราดิก้านะครับที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ส่วนซานติริโออาคาซิบากับ โอมาอาเรเวเต้ต้องทดสอบความฟิตในวันนี้นะครับ คาดว่านะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินน่าจะทับในระบบ สี่สี่สอง นะครับ โดยวันนี้นะครับมีลุ้นนะครับลูก้าตูซานะครับผ่านอาฟริกลับมาได้นะครับฟาก ยูเนียนเบอร์ลินนะครับทีมเยือนนะครับทีมอันดับ หก บนตารางคะแนนบุนเดสลีกาของเฮดโค้ชชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับอูสฟิเซอร์นะครับยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บทั้งคริสเตียนเกนเนอร์นะครับคาดว่ายูเนียนเบอร์ลินน่าจะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะฮะออกสตาร์ทพร้อมมาร์คคูเซ่นะครับโรเบิร์ตอันดิสกิซซ่าเพอร์มิลนะครับแล้วก็มาร์คฟิดิตนะครับ คาดว่านะฮะเกมวันนี้นะครับแฮร์ธ่าฟอร์มช่วงหลังออกสตาร์ทการใหม่เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เพิ่งคว้าชัยได้เกมเดียวนะครับจากการลงสนาม แปด นัดที่ผ่านมานะครับแต่ก็เก็บไป ห้า คะแนนแล้วครับใน สี่ นัดหลังนะครับและแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับตลอด สี่ นัดที่หลังที่ผ่านมานะครับ เกมเหย้าก็ต้องลุ้นหน่อยนะครับวันนี้นะฮะฟากยูเนียนเบอร์ลินนะครับฟอร์มระยะหลังเล่นได้ดีขึ้นมากนะครับชนะ สามถึงสี่ เกมหลังเลยทีเดียวนะครับก่อนหยุดผลชนะรวดนะครับในเกมล่าสุดนะครับทำให้กำชัยมาแล้วนะฮะสี่เกมจากการลงสนาม เจ็ด นัดหลังที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับตลอด แปด นัดที่ผ่านมานะครับเกมเยือนกำลังทำได้ดีด้วยนะครับเกมเหย้าก็ดีนะครับคิดว่าแมตช์นี้นะฮะขอดูราคาน้ำไหลก่อน แฮร์ธ่าเบอร์ลิน ราคาเมื่อวานปปบวกสิบ ตอนนี้เหลือแค่ปปลบสิบ ยูเนียนเบอร์ลินไม่ธรรมดาเว้ยโอกาสเสมอสูง เอาเว้ย คู่นี้นะครับคิดว่าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วแล้วก็คะแนนตารางบนบุนเดสลีกานะครับคิดว่ายูเนียนเบอร์ลินน่าเสมอได้ครับมีโอกาสออกหน้าชนะด้วยนะครับลุ้นสองหน้าต้อง ยูเนียนเบอร์ลินเลยนะครับวันนี้นะฮะคู่ต่อไปเราจะไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับนีมนะฮะเจอโอลิมปิกบักเซนะครับเวลาการแข่งขันตีสามนะครับสนามสตาร์ทเดสกอซิเย่นะครับ สตาร์เดสกอติแย่นะครับ มักเซยนะมาเยือนต่อครึ่งลูกนะครับ ผลงานพบกันทั้งสองทีมนะครับ เป็นนีมนะครับ แพ้มักเซย ศูนย์หนึ่ง นะฮะ นีมชนะมักเซย สามหนึ่ง นะครับ มักเซยชนะนีม สองหนึ่ง มักเซยชนะนีม สามหนึ่ง แล้วก็เป็นนีมแพ้มักเซย สองสาม นะครับ โอ้โห มักเซยผลงานดี ผลงานดีกว่านะฮะ มักเซย สภาพทีมโดยทั่วไปนะครับ เจ้าบ้านนีมครับ ของเทรนเนอร์ เฮดโค้ชชาวฝรั่งเศสนะครับ เยโรนะครับ ยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บทั้งซิตี้ซานะครับ มิเกอร์เมอร์ลิงนะฮะ โซฟิยาน อาราคุชนะครับ อองตวน วาเลอิโอนะฮะ คาดว่าเยโรมน่าจะจัดทีมในวันนี้ สี่สามสาม นะครับ อย่างนะครับ โดยลามิน ฟอมบา นะครับ อังเดส คูบัส นะครับ เซียดิน แฟกอาร์ต นะครับ ปาโบ มาติเนส นะครับ ฟากโอลิมปิกมักเซยนะครับ ทีมเยือนนะครับ ทีมอันดับ หก บนตารางคะแนนลีกเอิงนะครับ ของเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสนะครับ อันเดน วิอาสโบอาร์ต นะครับ ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเข้ามานะครับ มีเพียงต้องเช็คความฟิตเนมายา ลาดอนยิชนะครับ คิดว่าโบอาร์ตน่าจะตัดน่าจะจัดทัพในระบบ สี่สามสาม นะครับ เตรียม rotation ส่ง มอร์กานซองซงนะครับ ปั๊บกุอาย เลโอโด บาเลดี้นะครับ แล้วก็ยูโตะ นากาโตมุนะฮะ คาดว่าเกมนี้นะครับ นีมผลงานช่วงหลัง drop ลงไปนะครับ พ่ายแพ้ในเกมล่าสุดด้วยนะครับ ทำให้แพ้รวมกันมาแล้วนะครับ ห้า นัดจากการลงสนาม หก เกมที่ผ่านมานะครับ และสามารถคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ จากการลงสนาม หก นัดที่ผ่านมานะครับ ฟากมักเซยนะครับ ฟอร์มระยะหลังแรงขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ เสมอ สาม เกมซ้อนนะครับ ก่อนเดินหน้าซิลชัย สี่ นัดราบคาบนะครับ แล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับ จากการลงสนาม เจ็ด นัดที่ผ่านมานะฮะ นอกจากนี้นะครับ เกมเยือนก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ คิดว่าแมตช์นี้ต่อครึ่งลูกวัดใจไว้ ราคานีมักเซยเมื่อวานปอปอ วันนี้ไหลมาครึ่งลูกบวกสิบไหลแรงมากนะครับ ไหลแรงจริง ไม่แน่ใจว่าราคาปอยังอยู่ไหม ถ้าอยู่ก็เล่นราคาปอปอดีกว่าครับ แล้วก็ต่อครึ่งลูกหน่อยก็ได้ครับ คู่นี้เล่นสองราคานะครับ ต่อมักเซยปอปอแล้วก็ต่อมักเซยครึ่งลูกนะครับ คิดว่าเสมอได้และก็ชนะได้โอกาสแพ้ค่อนข้างน้อยนะครับ จัดมักเซยไปเลยนะครับ ที่เด็ดของเราสองคู่นะครับ คู่แรกลองยูเนียนเบอร์ลินนะครับ ปอปอนะครับ คู่ที่สองต่อโอลิมปิกมักเซยปอปอหรือครึ่งลูกนะครับ แนะนำเว็บดูบอลดีๆนะครับ lsm ดูบอล ดอท คอม นะครับ ดูบอลสดทุกนัดทุกลีกฟรีที่นี่ที่เดียวนะครับ ความชัดระดับ เอช ดี ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ยังไงนะครับ ดูบอลให้สนุกนะครับ เรามีฟุตบอลดีๆให้ท่านดูกันครับ คลิกลิงก์ใต้วิดีโอมาได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านที่เข้ามาดูฟุตบอลในวันนี้เฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ